อ้าววันนี้มาที่แดงอาหารทะเลเชลชวนชิม
คือร้านแดงซีฟู๊ดเนี่ยจริงๆแล้วจะมีสองฝั่ง ก็คือเราจะแวะกันฝั่งที่จากกรุงเทพไปหัวหินอยู่ทางซ้ายมือ เมนูที่ดังก็เป็นซีฟู้ด
ปู แต่เราขี้เกียจกินเนื้อปูเลย ปลาหมึกชุบแป้งทอดน่ากินมาก
ที่หัวหินนี่จะแถมผักทอดมาด้วยทุกร้านเลย
ๆหอยหลอดผัดฉ่า กุ้งทอดกระเทียมน่ากินมากแล้วก็ไข่เจียว
แล้วก็เมนูประจำสำหรับเด็กๆ ไข่เจียวกุ้งสับ
ผักทอดสุดยอดเลยใช่ไหมแอสพารากัส ยังมีน้ำจิ้มบ๊วยเจี่ยสุดโปรดด้วย เต๋าเต้ยนึ่งซีอิ๊วโอ้โหเนี่ยกินสั่งลาส่งท้าย
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาทูตาเตี๊ยะ
คิดเป็นไงคะ อร่อยไหมคะวันนี้
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย